ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับพาหาอยู่หากินอีกคือเก่ามื้อนี้ก็พามาเข้าป่าเป็นป่านี่เป็น หน่อไผ่ลวกครับผมนี่ หน่อไผ่ลวกที่ถูกไฟไหม้และแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับผมก็เป็นหน่อน้อยๆแบบนี้ครับผม เขาสิหาเก็บแบบนี้เนาะ นี่ครับมื้อนี้ครั้งก่อนก็พาไปหาเก็บเป็นหน่อไม้ไร่ครับผมก็ จุดนั้นมันเริ่มแก่เบิดแล้วครับผมแล้วก็คนเก็บก็หลายคนเนาะผมก็เลยมาป่านี่ลองเบิ่งครับผมเป็น อ่าไผ่ลวกพี่น้องครับผมอ่ะลองหาเบิ่งครับผม เก็บไปเรื่อยๆ เออ นี่ครับพอได้อยู่ นี่ เอาแหนงแบบนี้นะครับ ข้างก้อนพาไปเก็บเป็นหน่อไม้ไร่ครับผมป่านี่เป็นหน่อไม้ลวก กำลังโป่งขึ้นถือไฟไหม้คือกันครับผม นี่ โอ้แหนงใหญ่อยู่ตัวละนี่ครับ นี่ เก็บไปเรื่อยๆครับผม แหนงนึง เก็บไปหลายเติมนะครับเพราะว่าปอกแล้วมันเหลือบ่หลาย ค่อยพอแกง นี่ครับหนาแรงก็ หากระแหนงกินแบบนี้ครับผม ไปปอกเอาเด้อนอนน้อยๆครับ หน่อไม้ลวกครับก็แซ่บอีกอย่างหนึงครับผม เอาไปต้มก็แซ่บ แหนงน้อยๆ นี่หลายอยู่ครับพอได้เก็บอยู่ แหนงหนึ่ง นี่ เก็บไปเรื่อยๆครับผม หน่อน้อยแท้ เล็มเอาครับ หลายหน่ออยู่ครับ น้อยโพด นี่ กำลังแตก ครับผม น้อยโพด ดีครับผมลายอยู่ อันนี้คือน้อยแท้ น้อยโพดก็เว้นไว้ก่อนครับผม นี่หนองามๆเลย ไผ่ลวกครับผมบ่แม่นหนอโจดนะครับโจดก็อีกอย่างหนึ่ง ไผ่ลวกเบิ่งจังใดวะติไผ่ลวกมันมักขึ้นเป็นกาบแบบนี้ครับผม นี่ เป็นกาบไปแบบนี้ครับผมแขนงมัน ถ้าหนอโจดนี้มันสิแหลมปิด ออกสีแดงๆครับผม อันนี้แก้ไปแล้วเนี่ย เว้นไว้ครับ นี่ หากินตามฤดูแล้งครับผมก็มีหนอแบบนี้แหละ พอได้อยากพอได้กินครับผม หาอยู่หากินกันไปครับ ออกดีอยู่ครับเนี่ย นี่ แหน่งใหญ่ก็มีอยู่ครับ ปลาจากหกได้ครับ ปลาหมุนดง นี่ อันนี้ก็ได้อยู่ครับ โอ้อันนี้น้อยไง สี่หาแหนงก่อนึง ถือว่าออกดี นี่ เอางามๆป่านี่ก็อยู่ใกล้ชุมชนนะครับผมเดี๋ยวเห็นหลังคาบ้านบ่ครับนี่ครับอันนี้เป็นถนนรถแล่นครับผม มันอยู่ใกล้คนเพิ่นก็เลยเผานะ ก็บ่รู้ว่าไผเผาคือกันครับ แต่ให้ผมมาเผานี่ผมบ่ได้เผานะครับผม มีหลายคอมเมนต์อยู่นะครับที่ด่าว่า ผมมาเผาป่ามาเก็บหน่อไม้นี่ครับที่จริงบ่ได้เผาครับผมบ่เผามันก็มีครับผม หน่อใหญ่ครับ อู้น้ำน้ำ น้ำก็ไหล พอได้อยู่ <coughs> พอได้เก็บพอได้แกงอยู่พี่น้องครับผม นี่แหละ อ๋อนี่ครับผลงาน เนี่ยพอแกงแล้วครับผมได้หลายแล้วอ่ะเก็บไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามันได้หลายก็ฝากพี่ฝากน้อง ไปอยู่ไปกิน อืมน้ำน้ำ โอ้ยหมุนป่าหมุนดง เนี่ย แต่แหนงงามๆ นอมงามเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ เริ่มหนักแล้วครับ นี่ได้หลายแล้ว สองสามแหนง ก่อนนั้นแหนงหน่อยครับผม อันนี้น่าจะเป็นนอครับผมแหนนอ อันนี้เป็นแหนงครับ ส่วนมากจะเป็นใบนะ แหนงหนึ่ง นี่ครับ ตามคออ่อนๆครับผม เอาไปปอกเอาครับ นี่บ่ นี่ แหนงงามเลยครับ อืมอ่อนๆครับผม แหนงนี่แหนงน้อยเอารถ นี่ ไปทั้งนั้นหกแล้วครับ ไปบ่ได้แล้วไปได้บ่ บ่ค่อยมีแหนงใหญ่ครับแหนงน้อย แหนงน้อยปล่อยไว้ดีกว่า เอ้าคือสิพอส่ำนี้พี่น้องครับผม เหลียวไปคือจังบ่เห็น มันโป่งแท้เด้ โป่งอยู่แต่บ่หลาย เอาละครับผม สายมาก็อากาศก็เริ่มร้อนครับผมผมก็ สิพอส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับหน่อไม้ที่เราได้ก็พออยู่พอกินครับผมนี่ก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ฮวกหรือว่าหน่อไม้ลวกนะครับผมนี่ครับผลงาน นี่กำลังแตกแขนงขึ้นมาหน่อน้อยๆครับผมนี่อันนี้ก็ไปปอกกินครับผมแซ่บหน่อไม้ลวกนี่ก็ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกครับผม แซ่บหวานดีนะครับผมช่วงนี้หน่อไม้หายากเนาะบางที หากินยากครับผมหากินหน่อน้อยๆแบบนี้แหละเนี่ย อ๋อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาหาไผ่ลวกครับผมหรือว่าหน่อไม้ฮวกเนาะ ที่เกิดขึ้นแขนงขึ้นช่วงหน้าแล้งครับผมมันมีหน่อน้อยๆแบบนี้แหละหน่อใหญ่มันบ่มีหรอกครับหน่อใหญ่มันก็ต้องรอหน้าฝนครับผม ฝนตกชุบ มันจังที่มีหน่อครับผมเห็นต้นน้อยๆแบบนี้นี่หน่อใหญ่นะครับผมเนี่ยปลาหน่อไม้ลวกเนี่ยลำน้อยๆนี่เกิดหน่อขึ้นมาหน่อใหญ่ครับ สองนิ้วสามนิ้วได้นะครับผมเอาเอาไว้ ฤดูฝนเดี๋ยวมาเก็บหน่อใหญ่ให้เบิ่งครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กินแขนงไปก่อน ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับเอาไปแกงก็อิ่มกินบ่เบิดครับผมนี่หลายเติบ อ่าถ้ามักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็น กำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อ่ะกลับบ้านครับผมอากาศเริ่มร้อนแล้ว มันๆอยู่ครับ